สวัสดีทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ไข้เจ็บทุกโรค มีแต่ขาขึ้น รวย เฮง สุขภาพดีนะ อ่ะ แชร์ก่อน แชร์ก่อน ใครเข้ามาแล้วแชร์เลยนะทุกคน ปราศจากโรคภัย ไข้เจ็บทุกโรค หน้ามันจะมืดนิดนึง ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าย้อนแสงเนื่องจากต้องการให้เห็นต้นมะละกอ เดี๋ยวโชว์มะละกอนิดนึง นี่ให้เห็นต้นมะละกอนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำ น้ำพริกเนาะ ถ้าใครเข้ามาแล้วมาย้อนหลังก็ได้นะคะ เพราะว่านี้เองก็จะเริ่มหิวแล้วเหมือนกัน รู้สึกมันไม่ตรง อ่ะ โอเค ในน้ำพริกของเรานะคะ จะประกอบไปด้วย <laughs> ทำไม Facebook ไม่แจ้งเตือนเรา ยังไงกันนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ได้มีใครที่โชคดีเข้ามาแล้วหรือยัง เข้ามาแล้ว โอเค โอเค พอดีหน้าจอเนี่ยไม่แจ้งเตือน ไม่เป็นไรเพื่อความรัดสั้นนะคะ องค์ประกอบก็คือหอมกับกระเทียม แต่ทีเนี้ยคุณอาเนี่ยดันตำไปก่อน ไม่เขาเรียกว่าไม่รอคิวเลยนะ ใช้หอม ใช้กระเทียมเนี่ย หอมเล็ก หอมใหญ่ เรามีหอมแบบไหนก็ใช้หอมใช้กระเทียมเนาะ ปริมาณเท่าที่เรากินนะคะ อาจจะเป็น3กลีบ หรืออาจจะเป็นหอมลูกนึง ปริมาณเราต้องกะเอง เพราะพวกธรรมชาติเนี่ย เรากินมากกินน้อยก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะกิน แล้วกินเยอะไปมันรู้สึกว่าหอมมันเยอะเราก็ใส่ให้พอดีนะ แต่ประเด็นก็คือวัตถุดิบเนี่ยหอมกับกระเทียมแล้วก็เอาไปย่าง ซึ่งนี้เอามาอบนะคะ ส่วนพริกขี้หนู ทุกคนจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้ากลัวเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ แต่นี้เนใส่พริกขี้หนูเข้าไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูครก ในครกเนี่ยจะมีหอมกับกระเทียมเนาะ แล้วก็พริกขี้หนูใส่ไปนะคะ จากนั้น ก็ตำค่ะ ตำไปเลย ตำให้แหลก นี่ใส่กระเทียมโทนมันก็เลยพอมันอบแล้วสีมันจะออกดำๆนะคะ กระเทียมโทน ใครเคยกินกระเทียมดำมั่ง น่าจะอารมณ์นั้นไหม พอตำเสร็จแล้วก็อันนี้ใช้แทนเนื้อสัตว์ ใช้ถั่วลูกไก่นะคะทุกคน ถั่วลูกไก่เนี่ยเอามาแช่น้ำข้ามคืน แล้วก็เอามาต้ม แล้วก็ใส่ลงไป ซึ่งถั่วลูกไก่เนี่ยมันเป็นของจากอินเดียเนาะ ก็จะออร์แกนิกมากเลยทุกคน มากจนมันมีมอดอ่ะ อันนี้ก็เป็นอุปสรรคนิดนึง แต่เราต้องเข้าใจนะคะว่าเขาไม่ได้ใส่สารเคมี มันก็จะอาจจะมีมอด ไม่อาจหรอก ถ้าทิ้งไว้นานๆมากมันก็จะมีมอดได้เนาะ นี่ใส่ถั่วลูกไก่ไปแล้วก็ตำนะคะ เราใช้ถั่วลูกไก่แทนไอ้นี่นะ แทนเนื้อสัตว์ ปกติถ้าเราตำปลาดุกเราก็จะใส่ปลาดุกเนาะ แต่ถั่วลูกไก่เนี่ยจากการทดลองของเนะแล้วมันเหมือนเนื้อสัตว์มากเลย เวลาเอามาทดแทนกันอย่างเงี้ยให้อารมณ์แบบอร่อยกว่าอีก เพราะมันไม่มีกลิ่นเหมือนกับปลาอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าเขาจะหอมเหมือนนมอะค่ะ ถั่วลูกไก่เนี่ยนะทุกคน พอเราตำไปให้แหลกๆ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุงรสกันนะคะ ซึ่งการปรุงรสนะทุกคน เดี๋ยวขอตำก่อน ตำแหลกแล้วเราปรุงรส การปรุงรสเราจะให้ได้3รสเนาะ เราจะใส่ดอกเกลือ ใส่เกลือดำ ใส่เกลือชมพู ตามสะดวกเลยนะคะ ในเกลือนะ ใครมีเกลือดำก็ใส่เกลือชมพู ก็จะใส่เกลือชมพูก็ได้ หรือดอกเกลือก็ได้ แต่เราจะให้เป็น3รส ซึ่งอันนี้เนขอใส่ดอกเกลือแล้วกัน เพราะว่าเนกินเกลือดำ บางทีเนก็กินเกลือดำเยอะไปแล้วนะ แต่เกลือดำถ้าทุกคนไม่ได้กินก็มาปรุงอาหารได้ แต่ถ้าเรากินเยอะๆแล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าปกติเราก็ดื่มเกลือดำอยู่ตลอด เราก็อาจจะไม่ได้เอามาปรุง หรือจะเอามาปรุงก็แล้วแต่ แต่เนใช้ดอกเกลือ เพราะดอกเกลือเขาก็จะเค็มๆแบบไม่เค็มปิ๊ดปีนะคะ จากนั้นก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ บีบมะนาวลงไปนะ นี่บีบมะนาวลงไป แต่จริงพอเห็นมะนาวแล้วมันก็อดที่จะใส่เกลือดำไม่ได้ เดี๋ยวขอใส่เกลือดำนิดนึงนะทุกคน <laughs> มะนาวก็ต้องมีเกลือดำเป็นของคู่กันนะ เราจะได้แร่ธาตุ 84 ชนิด จากนั้นเราอยากจะได้สามรสใช่ไหมคะ สามรส สามรสเนี่ยทุกคน เอารสอะไรดีล่ะ <laughs> รสน้ำตาลโตนดแล้วกัน น้ำตาลโตนด น้ำตาลโตนดนี่เป็นน้ำตาล 100% นะ ไม่ใช่น้ำตาลผสมเนาะ แต่ถ้าเป็นปี๊บอะ เขาจะผสม 60-40 แต่ถ้าเป็นโตนดจะ 100% คำว่า 100% คือทำมาจากพวกแบบไม่ได้ผสมอะไรอะ แต่ว่ามันจะราคาสูง ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน หรือจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าเพื่อให้ได้3รส ใส่ไปนิดก็เยอะแล้วนะเนี่ย อะ พอแล้ว จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตามบางทีมันไปกระจุกอยู่กับที่เนาะน้ำตาลเนี่ย แค่นี้พอ เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองชิมก่อนสิ แล้วทุกคนอาจจะคิดว่ามันจะอร่อยหรือคุณเนะ เดี๋ยวเนะจะบอกให้ เนะทำอย่างนี้ทีไรคุณอาจจะกินหมดทุกครั้งเลยนะคะ เดี๋ยวเนะจะลองทดลองดูว่าจะอร่อยไหม ไม่ต้องชิมด้วยนะทุกคน นี่พอละ จริงๆถึงไม่ลืมไปถึงไม่ใส่น้ำตาลก็อร่อย เพราะว่าในถั่วลูกไก่อ่ะเขาจะหอมหอมมันๆ อร่อยอร่อยเนาะนะ ทีนี้เราจะมาดู อันนี้เราตำเสร็จแล้วนะทุกคน ตำอยู่ในครกนี่เสร็จแล้ว เราจะยังไม่ต้องเอาออกจากครกเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาโชว์ผักก่อน อันนี้ผัก ผักของเราเนี่ยเราแช่แล้ว อันนี้คือผักที่แช่แล้วนะทุกคน แช่ด้วยอะไรคุณนี้ แช่ด้วยหัวเชื้อ ตัวนี้เอนไซม์ไบโอนาโนที่พิสูจน์จากห้องแลบแล้วว่าสามารถขจัดสารเคมีให้หมดสภาพถึง 99% อ่ะ แล้วเราก็จะลองมาชิมกันสิ ผักที่เราแช่ไว้ก็จะกรอบมากเลยนะคะ เราก็จะมาชิมกันนะคะลืมช้อนไม่เป็นไรนะคะ ใช้ช้อนตัวนี้ก็ได้ นี่เราจะลองมาชิมกันนะทุกคน เนี่ย อร่อย นี่แหละ แทบไม่รู้เลยอะว่าเป็นถั่วเนี่ย นึกว่าเป็นปลาดุกเลยเนี่ย นึกว่าเป็นปลาดุกนะทุกคน เนียนๆได้เลยนะเนี่ย เพราะกลิ่นของถั่วอะไรนะ กลิ่นของเกลือดำเนี่ยเขาจะตุยตุยกลิ่นเกลือดำเขาจะตุยตุยเนี่ย โอเคได้เลย แล้วก็ เดี๋ยวแจกสูตรถั่วลิสงคั่ว คนไปซื้อถั่วลิสงมาแล้วคั่วไว้นะ เนี่ยกินข้าวต้องมีแก้มถั่วลิสงคั่วนะ แล้วสมัยเด็กๆอ่ะน้าเนี้ยเนี่ยเขาเอาถั่วลิสงมานี่แหละมาคั่ว แล้วก็เอาไปปั่น แล้วเขาก็ใส่เกลือนิดนึง ใส่น้ำตาลไปนิดเล็กเล็กน้อย เอาไปคลุกข้าวกิน แล้วใส่มะพร้าวคั่วลงไปด้วย โหย อร่อยมากเลยอ่ะ จบไปนะสำหรับน้ำพริกสูตรปราบทุกโรคนี่คนแมงหวี่มาจากไหนเนี่ยอ่ะเสร็จน้ำพริกไปแล้ว เดี๋ยวขอขายของแป๊บหนึ่งนะ ขายของนิดนึงทุกคน ขายน้ำยา หัวเชื้อเอนไซม์ไบโอนาโน วิธีการแช่ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ นี่ อันนี้น้ำเนี่ยกรอกน้ำมาเนี่ย4 ลิตร อันนี้คือน้ำ4 ลิตร เวลาที่เราจะแช่นะ เราใช้หัวเชื้ออันเนี้ย4 ช้อนชา ต่อน้ำ4 ลิตร ถ้าเราใช้มากเกินไป มากเกินเหมือนเรากินNRF2 NRF1 เยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะมีอาการ side effect ได้นะทุกคน ผักก็เหมือนกันค่ะ เวลาเราใช้เยอะ ถ้าใช้เยอะเราแช่ด่วนๆพอ แต่ควรใช้ให้พอดี แล้ว ใช้ไม่น้อยไป ไม่มากเกิน ถ้ามากเราต้องรู้แล้วเราก็ต้องใช้แล้วเราก็เอาขึ้นมาเร็วหน่อยนึง เพราะไม่อย่างนั้นถ้ามันมากเกินผักบางชนิดถ้ามีสารเคมีมากๆจัดๆ บางทีอ่ะ เขาก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้รู้เลยว่าไอ้ผักอันเนี้ยเจอเคมีมาเยอะ เพราะอันนี้เป็นธรรมชาติเป็นเอนไซม์นะคะ เขาก็จะไปทำให้ผักสดจริงๆแล้วเขาทำให้ผักสดแล้วเขาปลอดภัยเขาไม่เป็นสารเคมีนะทุกคน อารมณ์เดียวกับการคล้ายๆกับน้ำ อะไรนะ ที่โอโซนนะคะอันเนี้ย น้ำ4 ลิตรนะ ใส่4ช้อนชาพอดีนี้ไม่ได้เอาช้อนชามาแต่เนี้ย1ปิ๊ดอะประมาณ1ช้อนชา1 2 3 4อะ4ช้อนชา แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะ แล้วเราก็แช่ส่วนผักทุกชนิดน่ะเนซื้อมาเนจะแช่ก่อนเสมอนะคะ ในจานนั้นน่ะเนแช่ก่อน อันนี้คือเราแช่ไป อันนี้คือเราแช่ลงไปเนาะ เราแช่ลงไป แช่ไว้ประมาณ 10-20 นาที แช่ไว้อย่างนี้แหละทุกคน พอแช่เสร็จเราก็เอามากินนะคะ อันนี้ยังไม่ได้แช่ แต่ผักอันนู้นน่ะแช่แล้ว 10-20 นาที แต่ถ้าเราใส่หัวเชื้อเอนไซม์ไม่มากจนเกินไป แล้วเราแช่นานก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ทีนี้ก็ลืมเนาะ พอลืมแล้วผักมันก็จะ สดสดแล้วก็กรอบ แบบเนี้ย แล้วแช่ผักมันก็สดแล้วก็กรอบ แล้วเราก็จะกินได้ นะ นี่แหละวิธีนะคะ สำหรับใครที่ ต้องการขจัดสารพิษในผักนี่นะ ทักมานะคะทุกคน หัวเชื้ออันเนี้ยผ่านการทดสอบจากห้องแลบแล้ว ส่วน วิธีการทำอาหารแบบที่ทำให้เราเนี่ย ปราบโรคนะ อาหารนั้นจะต้องไม่กระตุ้นอินซูลิน อาหารนั้นจะต้องไม่ไปลดภูมิต้านทานของเรา เราก็รู้หลักการแล้วเราก็ไป adapt เอาค่ะ ซึ่งเนี่ยวิธีเนี้ย adapt ดีมากเลย ก็คือกินผักไปเรื่อยๆ กินผักกับน้ำพริก นะคะ ซึ่งในหนังสือ 150 เมนูอาหารบำบัดโรคเนี่ย มีสูตรน้ำพริกเยอะมาก ทุกคน เรากินถั่วนี้ไปด้วยก็ได้ เนี่ยคั่วเองนะ ปกตินี้จะ คั่วไม่ค่อยกรอบ พักนี้คั่วอะไรอะไรก็กรอบ ดีมากเลย เสร็จแล้ว เนี่ย ถ้าทุกคนอยากจะกินผักได้เยอะๆนะคะ มีสูตรง่ายๆง่ายมากเลยค่ะ เนี่ยมะเขือเราสมมุติถ้าเราปลูกเองได้เราก็ปลูกนะ แต่ถ้าเราปลูกเองไม่ได้ ก็ล้างก่อนนะคะ ล้างด้วยหัวเชื้อเอนไซม์ คือเนทเป็นคนไม่ชอบกินมะเขือแก่ทุกคน <laughs> บางคนก็ชอบกินมะเขือแบบเม็ดอย่างเงี้ย แต่เนทก็เรื่องเยอะนิดนึงไม่ชอบกินมะเขือแก่ ชอบกินมะเขืออ่อน แต่ก็เป็นคนที่กินผักเก่งนะ กินได้ทุกผักนั่นแหละ แต่บางทีก็แอบเรื่องเยอะบ้างเล็กน้อยนะคะ เนี่ยแล้วเราก็จะสามารถกินผักได้อย่างมีความสุข อันนี้สีแดงๆนี่มันติดมาจากไอ้เบาะที่รองนั่งนะ ผักเสม็ด เนี่ย เวลาเราตำน้ำพริกไว้ถ้วยหนึ่ง เรานั่งกินกับผักแค่นี้แหละ ถ้า ไม่ถนัดผักสดก็ผักต้มนะ เอาที่สะดวกอะ ที่ได้กินผัก อย่างกับข้าวก็เหมือนกัน เนี่ยทำกับข้าวเป็นหม้อๆนี่ก็จะ แพ็คใส่ตู้เย็นเอาไว้เหมือนเซเว่นอะทุกคน แพ็คแช่แข็งเลยนะ ถึงเวลาก็เอามากิน นั่นแหละ มันเป็นวิธีการของเรานะคะ โอเค จะขออนุญาตกินข้าวแล้ว ที่มันนั่งตรงนี้เพราะอะไรป่ะ จะโชว์มะละกอ จะอวดมะละกอ เดี๋ยวขออนุญาตอวดมะละกอนิดนึงนะ เนี่ยทุกคน ตื่นเต้นมากเลยอะ คือมันจะตื่นเต้น เดี๋ยว ให้ดูมะละกอนะ นี่ทุกคน โอ้โห มันดีใจมากเลยเนาะ ตรงเนี้ยมีไส้ดงไส้เดือนนะคะ มะละกอก็เลย โอ้โห ดูสิ มีหลายลูกไหมอะ โคตรตื่นเต้นอะ ส่วนพริกอันนี้ก็ เนี่ยเก็บกินได้ตลอดเลยนะคะ แบบตื่นเต้นไง ผักอะทุกคนมันเหมือนกับ อันนี้ผัก มะกอก มันมะตูมแขก ไม่ใช่มะกอกแขก มะตูมแขก แล้วก็อันนี้เนปลูกไอ้นี่ไว้ ใบเตย เวลาเนทำกับข้าวเนไม่ต้องไปซื้อแล้ว ใช้อย่างมากก็ท่อนสองท่อนนะคะ อันนี้ชัยยาเนี่ยเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกได้ทุกคน เดี๋ยวให้ดูดอกกล้วยดอกกล้วย นี่ดอกกล้วย ซึ่งเมนูหัวปีเนี่ยเนก็ทำบ่อยบ่อยๆอ้าว กับท่าผิด นี่หัวปีเห็นไหม เดี๋ยวต่อไปก็จะมาเป็นอาหารให้เราแล้ว โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนนะ สุขภาพดีกันทุกคนเลย เฮ้ยเห็นมะละกอแล้วโคตรตื่นเต้นนะ ดูสิ ไม่น่าเชื่อเลย <laughs> เดี๋ยวให้ดูทุกคนด้านหลังเนี่ย เป็นเหมือนป่าอเมซอนเลยนะ เนี่ย แบบเป็นป่าดงดิบอะ คือมันเป็นมุมที่เนรู้สึกโอเค แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่ต้องแลกมานะ มันมีงูเยอะ เมื่อวานก็เจองูสามเหลี่ยมนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ร่วมกัน แบบกับธรรมชาติ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> ขอไปกินข้าวก่อน